โอ้โหโอ้โห โอ้รอดไม่รอดครับรอดไม่รอดครับโอ้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โหสุดยอดเลย สุดยอดเกือบไปครับ <laughs> เกือบมีรอบสามเมื่อกี้ โอ้ ถ้าเกิดว่าไปแบบเหยาะๆนี่เรียบร้อยครับ รู้สึกว่าขั้นต่ำนี่สองหลุมเหรอเมื่อสักครู่นี้
สองสามหลุมนี่ มันเกี่ยวต่อจมอีกเลยนี่
<laughs>
ดาบมันโยมยมยม
เป็นไงพี่
เจ้าครับผมเจ้าซื้อเลยวะ ผมเจ้าสมไปรีดมาเลยวะ
เดี๋ยว <laughs> ปิวเลยวะ <laughs> โอ้สุดยอดมาก อ่านี่เป็น ปฏิบัติการนะครับกู้รถเกี่ยวข้าวติดลมที่ ตำบลหนองแคนครับอำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อสักครู่นี้นะครับ หลังจากที่ลองไม้ครับ ติดรอบสองเนี่ยรอบแรกวินขึ้นรอบสองก็วินขึ้น มาอยู่บนไม้ครับลองไม้ดีๆถ้าจะถอยมานี่กลัวจะจมอีก ก็เลยใช้แผน นะครับใช้แผนเดินหน้าครับ แบบเกี่ยวไปด้วย เกือบไปเหมือนกันครับ โอ้โห โหดจริงๆรถเกี่ยวข้าวสุพรรณการช่าง จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ รถวินนี่จาก รัตนบุรีสุรินทร์ ทีมงานช่างอุ้ย ตราบใดที่ยังไม่อยู่บนถนนนี่ถือว่า ยังไม่ยังไม่ปลอดภัยนะครับผม ยังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ คนขับสองหนุ่มรอครับจากบ้านพ่อห้วยตำบลเมืองบัวชุมพลบุรีสุรินทร์ มาไกลครับ คนบ้านเดียวกันคนบ้านเดียวกัน เก็บไม้ครับ เอารถวินออกก่อน ม้วนสลิงก่อนตอนนี้ ไปแล้วครับรถวิน คราวนี้ก็จะเหลือเฉพาะเจ้าสุพรรณการช่างนะครับ ขึ้นเทรลเลอร์แล้วครับขึ้นรถสไลด์ครับ เตรียมตัวกลับเดินทางต่อ กลับบ้านเลยหรือว่าไปดึงต่อนั้น เดี๋ยวก็จะได้รู้ครับ เรียบร้อย โอ้ยกล้อเลยครับยกล้อเลยครับ โอ้ยกล้อเลย เรียบร้อย safety ครับ ทำการล็อก ล็อก safety อย่างดี ป้องกันรถวินหล่นหายนะครับป้องกันรถวินหล่นหายกลางทาง ติดต่อรถวินครับ ทำการ ปฏิบัติการที่ไหนนั้นก็ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ดนะครับ วันนี้ วันนี้ส่งมาสี่ขุนพลนะครับ มาสี่ขุนพลนะครับช่างอุ้ยช่างหมิงช่างเปาะช่างดอน แล้วก็ป๋าเส สี่ขุนพลรถวิน
ว่าป้ากู
ไป ลาลงเล่าไปเปลี่ยนเลย
ประมาณนั้นห่อเขาเนี่ยก็ทำเนี่ย ไปหาเลย
เรียบร้อยครับ
มิงระวังดาคือทางมิง
สำหรับรถยกนะครับรถสไลด์เนี่ยก็ติดต่อได้เลยนะครับบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงครับศูนย์ แปด หก สอง หก สอง เจ็ด แปด แปด สามนะครับ ติดต่อรถยกได้เลย ล็อก safety อย่างดีเลยครับ ล็อกหลังล็อกข้าง ล็อกหน้า เหลือแต่ล็อกข้างบนครับ เผื่อรถวินกระเด็นขึ้นข้างบน ยังไม่ได้ล็อก มานั่งมานั่งไปครับ ถอยยาวไปกินข้าวก่อน สำหรับทีมงานรถเกี่ยวข้าวครับสุพรรณการช่างนี่ก็จะ ไปไหนต่อนะครับ กลับบ้านเลย สุราษฎร์ธานี โอ้นครศรีธรรมราชโอ้แสดงว่าผมบอกผิด ฮะ โอ้ช่างเอามาให้ไปเลย โอ้นี่ผมบอกว่าสุราษฎร์ธานีตั้งแต่ต้นเลยนะนี่ ผิดจังหวัดครับผมเอาต้องขออภัยด้วย
ป่าที่พูดปักกันงั้น
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ไม่ใช่สุราษฎร์ธานีบอกผิดครับผม พี่น้องทางบ้านโอ้ย คนบ้านเราทำไมไปเปลี่ยนจังหวัดแล้วโอ้ <laughs> อ่ายังไงก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานครับ ไปเกี่ยวที่ไหนก็ อาจะได้ติดลมอีก นี่กะ กะว่าปีนี้ก็จะไม่จมหรอกแต่ว่ามาพลาดท่า เข้าตำราครับพระเอกตายตอนจบครับ ฮะจากลากันไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ครับ เตรียมตัวพบกับ สุพรรณการช่างที่จังหวัด อ่าอะไรนะ นครศรีธรรมราช